อ่าน้ำตัวไหนครับ
ครับผมยอดเปรมชัยเกียรติประภาสนะครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณหนึ่งเดือนได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรติประภาสครับ
อยู่ที่ไหนค่ายนี้
อยู่จังหวัดตรังครับ
อยู่ที่ตรังเลยและอีนั่นตอนนี้มีใครเป็นกู้เป้าซ้อมแล้วมั่ง
ใช่ครับ เออมีพี่ๆในค่ายครับช่วยซ้อม
อืมเพื่อนใครกันเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ที่บกครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสิบสามครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เออมวยขวาครับเก่า
อืม
ครับ
วันนี้เจอเพชรนิพนธ์
ใช่ครับ
เคยต่อยกันไหม
ยังครับ
ครั้งแรกเลยเราได้ศึกษาเกมการต่อยเขายัง
ใช่ครับ ได้ดูแล้ว
เขาเป็นมวยสไตล์
มวยขวาเหมือนกันครับแล้วก็เดินบูครับ
เรา วันนี้มาเจอเพชรนิพนธ์
ใช่ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็เดี๋ยว ค่อยดูกันบนเวทีครับ
อ่าเหมือนต่อยตามสไตล์เราไปก่อนเนาะมีอะไรค่อยแก้ไขไว้เข้าไปเดียว
ใช่ครับ ใช่ครับ
ล่าสุดต่อยที่ไหนมา
ต่อยที่นี่เลยครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
ต่อยกับอาดัมสอเดชพันธ์ครับ
เป้มั่ง
เออชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนไปวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
เออร้อยเจ็ดครับ
เราเจ็ดก็เวทวันนี้เลย
ใช่ครับ
เมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงมั่ง
เกินมาจุดแปดครับผม
ก็เดี๋ยวมาวิ่งยืดเส้นยืดสายเนาะ
ใช่ครับ
ร่างกายไฟนี่กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ใช่ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ใช่ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโล
คุมมากิโลเดียวครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ของเราประมาณ
เออหกเจ็ดสิบได้ครับ
คนจังหวัด
ตรังครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมกันนะครับ
วันนี้เต็มที่
เช่
พร้อมเอาชนะกับบ้านนะ
ใช่ครับ
อ่ะขอให้โชคดีฟังครับ ขอบคุณ